เข่า นะคะ ให้ทุกคนแบบนี้นะวางแขนข้างลำตัวคว่ำฝ่ามือและให้ทุกคนขยับนะคะส้นเท้าเข้ามาให้ใกล้กับปลายนิ้วกลางของเราแบบนี้แตะปลายนิ้วกลางของเราเลย โอเคปลายเท้านะคะหมุนเข้านิดนึงกดฝ่าเท้าลงไป แล้วจากที่ส้นเท้าแตะปลายนิ้วกลางของเราแบบนี้ขยับออกจากปลายนิ้วกลางหน่อย จะได้ง่ายขึ้นนะคะตรงนี้กดมือไว้นะจะฝึกเกร็งสะดือนะให้ม้วนก้นกบ และให้ทุกคนแบบนี้นะดูนะทุกคนจะมองเห็นว่า พอเราม้วนก้นป๊อปให้ทุกคนยกก้นขึ้นก่อนแบบนี้ แค่นี้พอค่ะแค่นี้พอตอนนี้หลังเรายังไม่ยกนะให้ทุกคนเก็บเข่านิดนึงโอเคตอนนี้ก้นยกอย่างเดียวนะและลองยกก้นให้สูงขึ้น สูงขึ้น สูงเท่าที่ยกได้ประมาณนี้พอไม่ต้องยกสูงมากค่ะให้รู้สึกว่าก้นเกร็งเบาๆเก็บค้างนิดนึง นั่นแหละค่ะแต่ไม่กดเยอะนะเพราะฉะนั้นคางกับ กระดูกไหปลาร้าจะไม่ชิดกันมากแล้วก็เก็บเข่าเล็กน้อย อันนี้คือการฝึกเกร็งกล้ามเนื้อหลังแล้วนะคะแล้วก็ได้หน้าท้องด้วยตอนนี้หลังเราแข็งแรงขึ้นค่ะ หลังขาออกแรงด้วยนะคะก้นออกแรงด้วยทุกคนลองดันสะโพกขึ้นอีกนิดนึง ทีนี้เวลาวางนะให้ทุกคนวางหลังลงมาก่อนคือหน้าอก ม้วนก้นไว้วางซี่โครงด้านหลังลง วางหลังล่างลงช่วงเอวแล้วค่อยวางสะโพกลงสุดท้ายเลยแบบนี้ เยี่ยมค่ะขออีก2ครั้งเท่านั้นมันจะเมื่อยนิดหนึ่งนะคะให้ทุกคนม้วนก้นก่อน ม้วนก้นปั๊บที่ยกก้นขึ้นอย่างเดียวก่อน ไม่ต้องรีบเห็นนะของครูตอนนี้ก้นของครูลอยขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว โอเคพอก้นลอยปั๊บทุกคนค่อยยกให้ก้นให้สูงขึ้นให้นึกสิ่งนี้ ยกก้นให้สูงขึ้นโดยที่ไม่ใช้แรงของแขนเรานะคะยกก้นให้สูงขึ้นน้ำหนักจะเริ่มอยู่ที่หัวไหล่ของเราปวดไหล่นิดนึง น้ำหนักที่เท้าสองข้างเท่ากันทีนี้ยกสูงเท่าที่คุณทำได้ไม่ต้องแอนเยอะนะคะไม่ต้องพยายามที่จะงัดขึ้นไปทุกคนแค่ไหนที่เข่าไม่อ้าออกเยอะเก็บเข่านิดนึง เมื่อยหลังขาเมื่อยก้นถูกต้องตอนนี้หลังเราจะเกร็งแข็งแรงแล้ว ค้างไว้ทุกคนลองดันสะโพกขึ้นอีกสัก1 มิล แล้ววางหน้าอกลง วางซี่โครงลงวางหลังลง โอเคเยี่ยมมากค่ะขออีกรอบนึงรอบนี้เดี๋ยวคุณครูจะค้างท่าหน่อยสัก30วิมันจะเมื่อยมากคือดีนะคะเมื่อยมากคือดีอยู่ด้วยกันนะตรงนี้ทุกคนหายใจเข้าม้วนก้นหน่อย ยกก้นก่อน ยกก้นสูงขึ้น เอวจะเริ่มลอยขึ้นซี่โครงจะเริ่มลอยขึ้น ยกเต็มที่หายใจออกตรงนี้ค่ะ โอเคทุกคนค้างไว้เก็บเข่านิดนึง ผ่อนหน้าอกลงหน่อยค่ะไม่ต้องให้อกเราป่องขึ้นไปด้านบนมากเกินไป พอเราผ่อนหน้าอกลงนิดนึงเราดันก้นขึ้นอีกนิดนึงถูกต้อง ปวดขาถูกต้องค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าขา หัวเข่าก้นหลังขามันจะเมื่อยหมดเลยค่ะคือดีนะหลังก็จะแข็งแรงขึ้นใครปวดหลังเนี่ยแนะนำเลยค่ะท่านี้มันจะดีขึ้นมากๆโดยเฉพาะนะคะคนที่มีปัญหาในเรื่องของปวดหลังอยู่นะหรือขาไม่ค่อยแข็งแรงนั่นเองนะคะดันขึ้นอีกนิดนึง ค่อยๆวางหลังลงค่ะ เมื่อยมากถูกต้องสะโพกจะวางสุดท้าย โอเคทุกคนยืดขาไปทีละข้างค่ะเป็นท่าสวาสนะ คลายขาแป๊บนึงหงายฝ่ามือค่ะเปิด